สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างสอนจะพาทำอะไรคะ
สวัสดีครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ
ผมช่างสอน
ค่ะ
โมดิฟายนะครับ
ค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมาปูกระเบื้องยางนะครับสำหรับงานปูกระเบื้องยาง ขั้นตอนการปฏิบัติการปูกระเบื้องยางนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมพื้นผิวครับ การเตรียมพื้นผิวก่อนอันดับแรกก็คือว่าทำความสะอาดที่ว่ามันเป็นฝุ่นหรือว่าเป็นคราบน้ำมันหรือคราบที่ว่ามันยังไม่แห้งอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองก็คือว่า แบบวัดระดับให้แบบวัดระดับให้มันได้องศานะครับ ตั้งฉากก็คือฉากของบ้าน แต่ละบ้านก็คือจะฉากไม่เท่ากัน หลักการก็คือวัดจากหัวมุมแล้วก็ท้ายนะครับ ก็ให้ได้องศาเราจะขีดตีเส้นไว้อย่างนี้นะครับ ครับ
อันนี้ขีดเส้นนะคะ
พอตีเส้นเสร็จแล้วก็ เริ่มการปาดกาวลงเลยนะครับสำหรับกาวของเราก็จะเป็นกาว ปูกระเบื้องยางโดยตรงเลยนะครับครับผม ก็ปาดทิ้งไว้ประมาณ 15-20 หรือว่าเราจะสามารถเช็คได้ว่าจะปูได้หรือเปล่าก็คือมาเช็คตรงนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือผ่านไปแล้ว 15 นาที ก็คือเช็คดูว่าถ้าดูแล้วมันไม่ติดขึ้นมาบนมือก็คือสามารถปูได้เลยนะครับ ถ้าติดมาอย่างนี้ก็คือปูยังไม่ได้ ก็คือกาวยังไม่เซ็ตตัว สำหรับการปูก็จะปูจาก ที่เราตีเส้นไว้ก็คือแผ่นแรกขอดูข้างในเลยนะครับวิธีปู
เดี๋ยวเข้าไปดู
เริ่มวิธีปู
ช่างสอนคะมีข้อควรระวังไหมคะในการปูกระเบื้องยาง
สำหรับการปูกระเบื้องยางขั้นตอนการพิเศษก็คือการที่เราวัดขนาดก็คือให้มันได้ ฉากจริงๆนะครับสำหรับงานของการปูกระเบื้องแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือพื้นก็คือไม่มีรอยต่อหรือว่าไม่มีผุหักอย่างเงี้ยครับหรือนูนหรือว่าเป็นแอ่งน้ำอย่างเงี้ยครับ
อ๋อพื้นต้องเรียบมากๆค่ะ
เป็นเรียบนะครับผมครับแล้วก็อีกสำคัญก็คือรอยต่อนี้ก็คือเห็นไหมครับต้องให้ชิดนะครับ ครับ ถ้าพื้นเรียบแล้วก็คือมันจะไม่มีการรอยสะดุดนะครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ ก็ขั้นตอนการติดง่ายๆนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวช่างสอนลองปูให้หนึ่งแผ่นนะคะ
ก็คือสมมติว่าลอกแผ่นออกแล้วเราก็ดูขอบนะครับ ก็คือเอาลงขอบก่อนนะครับ ขอบใต้พอชิดแล้วก็เอาลง 45 นิดหน่อยนะครับ ตรงขอบนี้ก็ดันเข้านิดหน่อยครับ แล้วก็วางลงแล้วก็ ปิดพื้นให้แน่นเลยนะครับ ก็จะได้ร่องที่สวยงามมันไม่มีตะเข็บรอยต่อ แผ่นที่มันแตกเราตัดของมุมให้ผมเลย ก็เอาข้างที่มันบ่แตก สวยดีนะ